สวัสดีครับผม ลุง Charoen9 แชนแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามลุง Charoen9 แชนแนลด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เดินทาง อันนี้มันเป็นทางเดินที่มาจาก จังหวัดนนท์นะครับ จังหวัดนนท์เดินจากไอ้ตรง แยกจากพิบูลสงครามอันนี้เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ เราก็ตรงข้ามไป ตอนนี้ข้ามไปทางอตก อีกนิดเดียวก็ถึงอตกแล้วนะครับ นี่ก็ลงสะพานจากนี่ด้านซ้ายนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นซอยอะไรนะซอย บ้าน อันนี้ก็ไปตรงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ร้านปะยางร้านปะยางนะครับ ตรงไปอีกข้างหน้าอตกอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงไปอีก ตรงไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าทางตรงไปก็จะไปนู่นทางวัดสวนแก้วนะครับ ข้ามถนนราชพฤกษ์ อันนี้เป็นสะพานลอยตรงเลี่ยงเมืองนะครับอันนี้ทางเข้าโค้งไป ครับดูสองข้างทางก็สวยงามทางนี้สร้าง ขึ้นยังไม่นานครับไม่นาน อันนี้น่าจะไม่ถึง10 ปี นะครับ เกาะกลางถนนเขาก็เพิ่งกั้นนะครับ เพิ่งกั้นไม่นานนี้กำลังทำอยู่ ตรงไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นทางมาจากจังหวัดนนท์นะครับสามแยกเลี่ยงเมืองจากใกล้ๆพระราม 5นะครับ ตรงเรือนธงสวัสดิ์อันนี้สะพานข้ามตรงจากตรงนู้นนะครับ อันนี้ถ้าเราตรงไปก็ข้ามถนนขนมตัดใหม่นะครับไปทางราชพฤกษ์ ข้ามไปถึงถนนราชพฤกษ์นะครับ ข้างหน้าในด้านซ้ายนี่ก็คืออตกอตกนะครับ อันนี้ถ้าเราไปยูเทิร์นย้อนมาก็จะไปเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ แต่อันนี้เราไม่ได้ยูเทิร์นเราตรงข้ามไป นี่อตกนะครับ ที่ชำระภาษีนะครับ อันนี้เราขึ้นสะพาน อันนี้สะพานอะไรสะพานบดินทร์เดชานะครับ อันนี้สร้างไม่นานนะครับ ประมาณ 5-6 ปีนะครับ สะพานนี้สร้างประมาณ 5-6 ปีนี้ สะพานโค้งข้างบนก็ไปจังหวัดนนท์มาจากสะพานพระนั่งเกล้าแล้วก็ไป จังหวัดนนท์นะครับ มาจากพระนั่งเกล้า อันนี้ก็ขึ้นไปอีก อันนี้สะพานบดินทร์เดชานะครับ ตรงข้ามไป แล้วก็จะไปวัด อันนี้ลุงเจริญก็ขับรถไม่เร็วนะครับ ดูท้องฟ้าข้างบนก็สวยงามก้อนเมฆสวยงามนะครับก้อนเมฆสวยงาม นะท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่ง อันนี้กล้องนี้มันผ่านกระจกหน้ารถอีกทีไงถ้ามันเป็นกล้องจริงๆแล้วมันจะสวยกว่านี้ครับกระจกหน้ารถมันก็เปื้อน <laughs> เปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรมั่งไม่ค่อยได้ล้างนะครับ กล้อง GoPro นี่สวยมากครับ นี่อันนี้เห็นแล้ว อันนี้สะพานแขวนเป็นสะพานแขวนนะครับสะพานแขวนยาวมากนะ ในช่วงนั้นน่ะ เส้นเคเบิลเหลืองๆในเส้นหนึ่งน่าจะเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วนะครับ ตรงไปนี้ก็ลงสะพาน ข้างหน้าก็จะออกไปราชพฤกษ์นะครับเลี้ยวซ้ายไปวงเวียนพระราม 5ได้นะครับถ้าไปทางแยกข้างหน้าเนี่ย อันนี้ลงซ้ายเมื่อกี้นี่ก็คือ ลงไปวัดเฉลิมนะครับวัดเฉลิม เลี้ยวซ้ายไปวัดเฉลิม ตรงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้ทางมันก็เยอะนะครับรถก็ไม่ค่อยติดแล้วติดเป็นบางช่วงเป็นบางวันนะครับที่ในเมืองนะครับเป็นติดเป็นบางวันไม่ได้ติดทุกวันมันสมัยก่อน โอ้ยรถติดจะไปปทุมนี่ต้องครึ่งวันนะครับ ถนนหนทางก็เยอะเดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจก็ไม่มีเขาขยายออกนอกเมืองไปเรื่อยๆครับขยายถนนออกไปนอกเมืองเรื่อยๆนะ ทำให้คนก็ย้ายออกไปย้ายออกไปย้ายออกไปโล่งตรงไหนคนก็ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับทางมันโล่งน่าวิ่งน่าวิ่งครับวิ่งแล้วสบายใจถนนนี้ตั้งแต่สร้างมายังไม่มีรถติดเลยนะครับ ในสร้างก็ประมาณ 5-6 ปีนะครับประมาณ 5-6 ปีมานี้ แล้วก็นั่งรถชมถนนไปเรื่อยๆนะครับชมถนนไปเรื่อยๆท้องฟ้าก็สดใส สวย ตรงไปเรื่อยๆ นี่ลุงเจริญกำลังจะไปซื้อเหล็กนะครับไปซื้อเหล็กมาทำงานให้ลูกค้า ร้านเหล็ก วิ่งจริงก็ไม่กี่นาทีครับไม่ถึง10 นาทีอันนี้ก็ใช้เวลาอันนี้ใช้เวลา7 นาทีนะครับวิ่งจาก ถ้าวิ่งเร็วๆหน่อยก็ประมาณ5 นาทีก็ถึงแล้วครับ อันนี้ตามธรรมชาติเลยทางธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปวงเวียนพระราม 5เลี้ยวขวาก็วนไปนู่นครับ ไปสะพานพระราม 4ไปปากเกร็ดไปนู่นถนน345นะครับ ดูตามป้ายนี่นะ ด้านขวาก็เป็นอบต.ไม่ทราบว่าอบต.อะไรเนาะที่ทำการอบต.นะครับ นี่เลี้ยวซ้ายออกไปพระราม 5เลี้ยวขวามันก็วนอันนี้เราตรงไปครับตรงไปก็ไป โรงเรียนไปโรงเรียนโรงเรียนอะไรจำไม่ได้ไปที่สนามกีฬานะครับสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็ไปถ้าเลี้ยวขวาไปก็เป็นวัดสวนแก้วครับ ทะลุออกไปถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับบางกรวยไทรน้อยนะครับ อันนี้ก็ลงสะพานมา เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรามันก็ถนนเยอะมันก็ส